เออขอเสียงต้อนรับกับวิชเวทหน่อยได้ไหมครับ เออ ตอนนี้วิชเวทมาในสไตล์ Korea หน้าตาเหมือนเกาหลี หุ่นเหมือนอะไรวะ หมู่บ้านสมัฟ ตอนนี้เป็นสมาชิกบ้านสมัฟเต็มตัว ไบร์ทบอกเมื่อกี้ตอนเจอกันทักไบร์ทไบร์ทผอมลงครูหายายายา ทำไมอ่ะผอมลงทำอะไรมา งดกินเย็นงดกินเย็น แต่กินเช้าเลย <laughs> กินถึงเช้า ฝากผลงานของสามคนด้วยนะครับกว่าที่จะมีวันนี้ได้นี่หมดไปหลายมากจริงๆแล้วเจอหลายหมอมากเลยนะครับสำหรับสาม เคนภูมิก้องนะครับสังเกตได้ว่าถ้ามองหน้าจริงๆจะจำไม่ได้เลยนะฮะทั้งสามคนคือคล้ายกันเลย มีความคล้ายคลึงกัน
ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
อ่าฮะ
แล้วอีกคนมาเปล่าอ่า ให้กำลังใจอยู่บอกว่าเหนื่อยมากครูหนูไม่ไม่ไหวจริงๆแต่มานะมาแต่มาอ่ะเดี๋ยวพี่ไบร์ทมอบเพลงเพราะๆให้กับแม่ๆนะครับแล้วก็ทุกๆท่านในวันนี้พี่ไบร์ทเป็นคนปิดเวทีนั้น
ครับผม